สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอเดียจะมาสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ขอเมตตาพร้อมกันค่ะ Sabbe sattā ยายจ๋า เราต้องทำแบบนี้ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเถิด สาธุ
ขอบคุณค่ะ
อะไร